Believe the time is ours forever.
เอาละครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านเลยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงรีวิวเกมเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์พฤศจิกายนนะครับผม 2020 ปลายปีแล้วผมซึ่งวันนี้เราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ MU OriginWar นั่นเองผมกับเซิร์ฟเวอร์ใหม่ S ที่ 10 คลิปรีวิววันนี้นะครับผมคุณผู้ชมฮะได้โอกาสเข้ามารีวิวในเซิร์ฟนี้แล้ว แนวแจกหนักจัดเต็มกับ S ใหม่นะครับผมในช่วงเวลา6โมงเย็นเปิดเซิร์ฟเวอร์กิจกรรมไร้แชร์นะครับผมเพียงแอดไลน์ GM นะฮะรับเพชรไม่ล็อกไปเลยนั่นเองสามารถติดตามได้ทางข้างล่างคลิปวิดีโอถึงการแชร์โพสต์เพจกิจกรรมรับเพชรด้วยนะครับผมคุณผู้ชมฮะของแจกฟรีครั้งแรกในเซิร์ฟเวอร์นี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับกับแม่สาวสวยรียาใน MU OriginWar กับ S10 นะครับผมไปฮะผมรับของฟรีครั้งแรกนะผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์แนวแจกหนักสมดุลบักน้อยเล่นยาวนะครับผมหลายๆท่านก็เซ็นผมเข้ามารีวิวกันอยู่เรื่อยๆนะครับผมวันนี้ก็กับ S ใหม่ของเขานะฮะของแจกฟรีครั้งแรกเด้งเข้ามาในตัวนะครับแน่นอนครับเราจะปั้นตัวละครกันครั้งแรกมีผู้แจกมาฟรีเป็นสัตว์เทพพยัคฆ์ขาวนะครับผมตัวนี้ใส่ในคลังเลยนะครับผมจะเป็นตัวพยัคฆ์ขาวนะฮะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งตัวนะครับที่จัดแจกมาฟรีจะเป็นนักรบแห่งปีศาจมืดนะครับตัวนี้จัดแจกมาฟรีแล้วก็จะมีหงส์ดำด้วยรวมเป็น3ตัวนะครับน่าจะมี4ตัวในการแจกฟรีมีของแฟชั่นแจกแรกเริ่มปีกแฟชั่นชุดแฟชั่นด้วยนะผมครั้งแรกฟรีเป็นรอยเท้านะครับวงล้อไฟตัวนี้จัดแจกมาฟรีมีปีกแฟชั่นแจกมาฟรีเพิ่มเติมด้วยแล้วก็มีคลิปโค้ดจัดแจกฟรีด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปวิดีโอนี้ให้คุณผู้ชมไปใส่ใช้งานได้เลยนั่นเองนะครับมีอุปกรณ์แรกเริ่มนะครับผมขั้น7แจกมาฟรีบวก15นะครับแล้วก็จะมีอาวุธขั้น8บวก15เช่นกันแจกมาเพิ่มเติมนะครับมีรอยเท้าแจกมาจำนวน2อันครับผมนี่ฮะ ใส่ใช้งานได้เลยมีผลไม้500ลูกทุกสีจัดแจกมาฟรีแล้วก็จะมี Magic Whistle นะครับผมจำนวน 100,000 คูณ150นะครับแล้วก็จะมีวิญญาณดาวนะฮะแจกมาด้วยนะครับผมมีกล่องปริศนาแจกมาหลายอย่างเลยนะครับมีตาความสำเร็จชื่อเสียงแจกมาเพิ่มเติมด้วยครั้งแรกนะครับผมผลไม้สามารถกดใช้งานได้เลยนะครับนอกเหนือจากนั้นมี3ผลึกวิญญาณเทพแจกมาด้วยนะครับนี่ฮะกดคลิกใช้งานได้เลยนะครับนี่เราจะใส่เป็นชุดแฟชั่นฟรีครั้งแรกที่เขาแจกมาฟรีนะครับแต่ยังไม่หมดเท่านี้นะครับของจัดแจกฟรีเราสามารถไปรับเพิ่มเติมได้ในกิจกรรมคาของ MU OriginWar ได้เลยนั่นเองนะครับผมนี่ปีกแฟชั่นเนี่ยกดใส่แบบเท่ๆได้เลย แจกมาเยอะขนาดนี้เราจะพลาดอะไรล่ะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปั้นตัวครั้งแรกในเซิร์ฟ MU OriginWar เนี่ยเราจะได้พลังลบอยู่ที่ rate ประมาณเท่าไหร่นะครับแจกเพชรมาด้วยนะคุณผู้ชมครับ1น่าจะ100ล้านนะครับ1,000 ล้าน100ล้านเนี่ยเราก็จะมีเพชรไม่ล็อกตอนนี้ผมได้มา 20,000 แล้วนะครับผมยืนแค่แป๊บเดียวเองนะครับนี่ขนาดเซิร์ฟแนวสมดุลนะเนี่ยแจกเพชรเด้งยืนอะไรเยอะขนาดนี้นะครับของเนี่ยแจกแรกเริ่มแจกมาพลังลบอยู่ที่ 670,000 นะครับแล้วก็รับเพิ่มเติมได้ในกิจกรรมคานะฮะเขาจะมีของแจกมาระดับ 12 แจกมาฟรีนะครับครั้งแรกเราใส่ได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีชุดแฟชั่นเด้งเข้ามาในตัวนะครับตัวนี้เป็นเซตตัวแจกฟรีครั้งแรกนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องหลายๆอย่างนะฮะมีกล่องฉายาแจกมาเพิ่มนะครับผมแล้วก็จะมีกล่องหีบแห่งชีวิตสมบัตินะครับสุ่มได้รับเป็นรอยเท้าแล้วก็ไอเทมตามในกล่องนะครับมีชุดแฟชั่นพิธีมิวแจกมาเพิ่มเติมด้วยสุ่มก็จะได้รับเป็นเพชรด้วยนั่นเองนะครับผมนี่ฮะผมได้มาเมื่อกี้นะครับมีกล่องฉายาเนี่ยแจกมาเยอะนะสามารถกดใช้งานได้เลยเฮ้ยกำแพงเทพแห่งกิวอุ้ยเท่มากฉายาตัวนี้นะครับของกิจกรรมในคานะครับผมเทศกาล
จะมีปีกอีก
login เนี่ยได้รับเป็นคริสตัลต่างๆอัปเกรดตัวละครนะครับเทศกาลรวบรวมของเนี่ยสามารถเก็บนะผมสะสมจากบอส monster มาแลกได้เป็นคริสตัลผลไม้นะครับของอัปเกรดตัวละครนะของอัปเกรดสัตว์ฟังก์ชันต่างๆแล้วก็ฟังก์ชันใหม่ล่าสุดเซิร์ฟนี้มีนะครับผมนี่ฮะมีปีกแฟชั่นนะครับผมมีภูตตัวใหม่อัปเกรดล่าสุดสัตว์ขี่นะครับตัวนี้เป็นของ rare legend นะครับผมมาเลือกแลกได้เลยนะฮะแล้วก็จะมีเติมเงินทุกวันได้รับเป็นเพชรนะครับผมเป็นไอเทมฟังก์ชันต่างๆแฟชั่นต่างๆนะครับมีอาวุธสวรรค์ขั้น7ด้วยบวก9ให้เรานะฮะแล้วก็จะมีเติมเงินสะสมครับผมได้รับเป็นเพชรไม่ล็อกด้วยเป็นของแลก rare legend นะครับแล้วก็มีเครื่องประดับนะฮะแล้วก็เติมเงินสะสมวันนะครับผมนี้ได้รับเป็นตัวการ์ดแรกกวางเทพเทวะแล้วก็จะมีภูตปีศาจจอมโหดนะครับน่าจะเป็นไอเทม rare ในเซิร์ฟเวอร์นะฮะตัวนี้ใครเติมสะสมครบจะได้รับไปนะใช้จ่ายนะครับราชานะได้รับของอัปเกรดตัวละครนะครับราชาเติมเงินครับผมไฮไลท์ในเซิร์ฟเวอร์นี้ฮะจะได้รับเป็นของใหม่ล่าสุดของดีๆนะครับเป็นราชา ฉายานะครับผมเป็นอาวุธทูตสวรรค์ขั้น9นะฮะเป็นแฟชั่นสัตว์ขี่เป็นชุดแฟชั่นตัวอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับราชาใช้จ่ายเนี่ยจะมีอาวุธทูตสวรรค์นะครับผมแล้วก็จะมีของต่างๆตามนี้นะฮะแย่งซื้อนะครับบ้าบอสนะฮะเทศกาลเท่าตัวนะครับผมมอบของขวัญนะราชามอบของขวัญนะครับผมแล้วก็จะมีสวัสดิการมาแล้วนี่คือกิจกรรมนะฮะคร่าวๆใน MU OriginWar นะครับอุ้ยตอนนี้มีงานเลี้ยงอะไรหรอโอ้โหจัดโต๊ะกันเต็มเลยอ่ะกินได้ไหมอ่ะมีเค้กมีไก่ย่างด้วยนะครับมีหลายเมนูแหม เรามาดินเนอร์กันที่นี้ได้หรือเปล่าเนี่ยนะครับกิจกรรมกงล้อหมุนในเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะเพชรล็อกจำนวนต่อครั้งนะครับอุ้ยผมสุ่มได้ของล้ำค่าเลยเหรออุ้ย เมื่อกี้ผมสุ่มเล่นๆนะได้อะไรเนี่ยหีบสุ่มแห่งตานะครับอุ้ยนี่เป็นตาอัปเกรดขนนกแล้วก็ความสำเร็จชื่อเสียงนะครับอุ้ยดีใจมากเลยฮะได้รับของล้ำค่าด้วยฮัลโหลนะครับสุ่มแค่ 15,000นะครับแล้วก็มีโอกาสได้รับของล้ำค่าด้วยนะครับน่าจะได้รอบเดียวแหละใช่ไหมล่ะ ได้รับตัวนี้นะครับผมเป็นของอัปเกรดตัวละครหีบสิ่งศักดิ์สิทธิ์สีทองนะครับ แต่ว่าใช้เพชรไม่ล็อกสุ่มเนี้ยได้ 3,000 ต่อครั้งนะครับมีโอกาสได้รับของดีด้วยนะฮะนี่ครับผมก็มาเลือกสุ่มได้เลยนั่นเองนะครับต่อไปเป็น item mall หรือว่าร้านค้าช้อปปิ้งในเซิร์ฟเวอร์นะครับมีของขายใน หลายๆอย่างนะครับผมในราคาที่หลักร้อยหลักสิบมีอ่ะใช้เพชรไม่ล็อกในการอัปเกรดตัวละครนะครับแล้วก็ประเภทตีบวกเนี่ยมีชิ้นส่วนซากโบราณขายด้วยนะครับแล้วก็ของอัปเกรดต่างๆนะครับประเภทใช้จ่ายมีเช่นกันนะฮะประเภทผูกมัดครับผมซื้อน้ำยาต่างๆไปใช้ได้แล้วก็จะมีปีกด้วยในราคาค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับนี่คือรายละเอียดทั้งหมดในเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่แนวสมดุลนะครับสมดุลแจกหนักบั๊กน้อยนะฮะเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ไม่เวอร์วังนะครับแต่ว่าเน้นเล่นยาวบั๊กน้อยเล่นแบบลื่นปื๊ดนะครับใครชื่นชอบในเซิร์ฟเวอร์แนวนี้มาเลือกเล่นกันได้กับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดวันที่ 6 นะครับผมพฤศจิกายนนะฮะในช่วงเวลา 6 โมงเย็นนี่คืออันดับเหล่าท็อปเทพในเซิร์ฟเวอร์ที่ผมเข้ามารีวิวนะครับผมมีหนุ่มหล่อสาวสวยเพียบเลยนะครับผมมาครับกับสะพานพายุตรงนี้ฮึส ฮึส ฮึสของ drop monster ก็พอสมควรสไตล์แนวเซิร์ฟเวอร์สมดุลนะครับผมมีของเด้งเข้ามาในตัวให้เราสะสมไปแลกได้ในกิจกรรมค้านะครับไม่ว่าจะเป็นเพชรแล้วก็การ์ดตั๋วต่างๆนะครับผมเซิร์ฟเวอร์นี้เรียกได้ว่าแจกหนักสมดุลเล่นยาวนะครับผมอีกหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ที่นำมารีวิวนำเสนอคุณผู้ชมใน channel ได้รับชมกันเป็นยังไงกันบ้างครับคลิปประจำสัปดาห์คลิปนี้นะฮะยังไงผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันใครนะครับผมมีไอเดียหรือว่าคลิปวิดีโอให้ผมรีวิวเกมอะไรสามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจตัวเกมได้เลยนะครับผมคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปรีวิวเกมหน้านะฮะบ๊ายบายครับคุณผู้ชมฮะ